สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม แนวทางฮานอยวัน เสาร์ที่เจ็ดที่เอ่อเดือนหนึ่งเนาะวันนี้ก็เอามาฝาก เหมือนเดิมเมื่อวานฮานอยของผมให้สี่ชุด ไม่เกี่ยวกับเบิ้ลเออสี่ชุดก็เข้าไปที่แปดหกเฉพาะกิจเนาะแต่ผมไปเน้นนะนี่เยอะเกินไปอ่ะเน้นอะไรนะ ปกติกับ vip คิดว่าน่าจะมาแต่ดันมาแต่รอบเฉพาะกิจเลยเนาะ อืมมาเร็ว ศูนย์เมื่อวานอะไรนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ทำไมศูนย์มาเยอะจังเมื่อวานสี่ศูนย์เออ ตัวเก่ามาเยอะมากอ่ะ สำหรับงวดนี้งวดนี้ก็น่าจะ อ่ะน่าจะตัวเลข เหมือนเดิม สองสามสี่ ห้าแค่สี่ตัวนะ สองสามสี่ห้า จับชุดก็จะมี สี่สองสี่สาม นี้หมึกหมดแล้ว แล้วก็ ไม่ใช่สิ อะไรนะแล้วก็ห้า ห้าอะไรดีห้าสองกับ ห้าสามนะ สี่สองสี่สามห้าสองห้าสาม แถมอีกชุดหนึ่งก็น่าจะเป็น เป็นชุดชุดนี้แล้วกัน สองสามอ่าตัวพี่น้องมาห้าชุด สี่สองสี่สามห้าสองห้าสามแล้วก็สองสาม ถ้าใครชอบเบิ้ล ถ้าใครชอบเบิ้ลผมแนะนำให้เล่น สองสองกับสามสามโอเค วันเสาร์น่าจะมีนะสอง สองกับสาม อันนี้คือเบิ้ลจับให้สองชุด ตัวเจาะก็จะมีห้าตัวสี่สองสี่สามห้าสองห้าสามแล้วก็สองสาม เน้นสามรอบเนาะ หนาวสั่นดูดิตัวเลขอะไรเขียนเงี้ย <laughs> เฉพาะกิจ ปกติ แล้วก็รอบ วี เนาะสามรอบเหมือนเดิมครับ ตัวเลขไม่เยอะ ชุดสามตัวจะจับยังไงดีชุดสามตัวถ้าจับ อืมชุดสามตัว ชุดสามตัวจะจับยังไง รู้สึกว่าจะจับยากนิดนึงชุดสามตัว สามตัวผมจับให้ชุดเดียวก็คือชุด ชุดนี้ก็แล้วกันสองสองสามชุดเดียวนะ โอเคนะครับแนวทางฮานอยวันนี้ก็มีประมาณนี้ ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนก็แล้วกัน โชคดีทุกคนครับ